สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพบกับผมครับแจ็ค เจ เค Sport ครับศูนย์จัดจำหน่ายจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือหนึ่งและมือสองครับผมนะครับวันนี้จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปทัวร์ กองทัพบิ๊กไบค์นะครับผมว่ามีรุ่นไหนสไตล์ไหนกันบ้างนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่ารถเต็มร้านมากนะครับ เนี่ย นะครับ พามาดูพามาชมทัวร์กันรอบร้านให้ครบเลยนะครับพี่ตัวนี้ก็จอดเต็มร้านเลยนะ สำหรับใครหาอยู่นะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นดูคาตินะครับแปดเก้าหกนะครับพี่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมบอกได้ว่าผมให้ใช้เงินรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผมช่วยดาวอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ตัวนี้เอาไปเลยนะครับรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นดูคาติเจ็ดเก้าหกครับผมนะส่วนตัวนี้ แซด เก้าร้อย ครับพี่ปี สองพันสิบแปด ครับนะปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ดาว หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นทางร้านช่วยดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ปี สองพันสิบแปด นะครับ แซด เก้าร้อย นะ ดาวเพียงนะครับ หนึ่งหมื่น บาท หรือรับรถ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ เอาไปขับหล่อๆได้เลยผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ แซด เก้าร้อย ตัวนี้แต่งเต็มมาให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดหาสายสกูตเตอร์นะครับ ตัวนี้ Forza นะครับ Honda Forza ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ Forza สามร้อย นะครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รับรถเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่ เอ่อ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะหรือว่าใครอยากกระโดดมาที่คาวาซากินะครับผม Versys หกห้าศูนย์นะครับหกร้อยห้าสิบซีซีตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับพี่นะครับปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ มีกล่องหลังมาให้นะครับอีกหนึ่งใบ เอาไปขับหล่อๆได้เลยกับสองสูบหกร้อยซีซีนะครับใช้เงินรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาว ห้าพัน บาทเท่านั้นทางร้านช่วยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ นะพามาดูให้จุใจเลยไปกันเร็วๆกันเลยครับพี่นะหรือว่าหาทัวริ่งนะครับตัวนี้แบรนด์ Benelli นะครับผมนะครับ Benelli TRK ห้าศูนย์สอง X ครับเป็นตัวล้อซี่ลวดครับ ตัวล้อซี่ลวดนะครับมีของแต่งให้ครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับหรือว่า crash bar นะครับสปอตไลท์ตัวนี้ติดให้สี่ดวงกาดไฟหน้าก็มีมาให้นะครับผมเนี่ยพร้อมกล่องอีกสามใบนะครับคุ้มสุดๆนะครับผมนะตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะผ่อนอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเนี่ยเอาไปขับหล่อๆได้เลยดาว สองหมื่น สองหมื่นสองพัน นะครับดาว สองหมื่นสองพัน จบเลยนะครับ ตัวนี้อีก Tiger เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแปดร้อยซีซีนะครับ Tiger เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปดร้อยซีซีตัวนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับของแต่งก็ครบของแต่งล้นๆครับ crash bar สปอตไลท์อีกสี่ดวงนะครับผมตัวนี้มีชิวหน้ามาให้ด้วยนะครับมีปี๊บให้อีกสามใบนะครับ นะ นะ มาดูกันอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับพี่เดิมโรงงานเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สุดมากเลขไมล์เพียง ห้าพัน กิโลเท่านั้น ห้าพัน กิโลเท่านั้นกับสภาพเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้แต่งนะครับสำหรับท่านใดที่หาแบบสภาพเดิมๆผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมใช้เงินรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ดาว ห้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทครับ เนี่ยหรือว่านินจาครับสายนินจาสายสปอร์ต สี่ร้อย ซีซีครับผมนินจา สี่ร้อย ซีซีตัวนี้เอาไปเลยรับรถ เก้าพัน บาทนะครับ รับรถ เก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่าตัวนี้ก็คันสีดำนะครับสีเทาดำปี สองพันสิบเก้า ครับพี่รับรถ เก้าพัน บาทเช่นเดิมครับผ่อนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับผมนะครับหรือว่า ซี บี อ่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ นะมีสองแบบสองอ่าสองสีให้เลือกกันเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับผมอ่ะสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ เนี่ย มา เดินกันอีก ตัวนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ครับ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่อ่าไม่ใช่อ่าตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม อ่าปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเงินสด หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นบอกได้เลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วราคานี้นะครับพี่นะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วราคานี้เพราะว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วครับผมผ่อนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นรับรถเพียง ห้าพัน บาทเอาไปเลยรับรถ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นหนึ่งที่นะครับ มาอีกคันหนึ่ง คาวาซากิ แซด สามร้อย ครับ แซด สามร้อย ตัวนี้ปี สองพันสิบ สิบห้า สิบหก นะครับผมนะผ่อนอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับผ่อนอยู่ สองพันหกร้อย บาทรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะอีกหนึ่งคันครับผมสายสปอร์ต หกร้อย ซีซีครับคาวาซากิ นะครับคาวา คาวาซากินินจาหกร้อยห้าสิบ ซีซีตัวนี้ปี สองพันสิบหก ครับ ปี สองพันสิบหก นะตัวนี้ราคาเงินสด หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรับรถ ห้าพัน บาทนะครับผมดาว ห้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับนี่กับสภาพสวยๆหล่อๆเลยผมบอกว่าถ้าได้เปลี่ยนท่ออีกสักใบนะลั่นมากครับ มาอีกหนึ่งคันครับผม แซด เก้าร้อย ครับตัวนี้สีดำดุมากปี สองพันสิบเจ็ด ครับมีท่อโยชิมุระมาให้อีกหนึ่งใบตัวนี้หล่อๆเดิมๆเลยนะพี่บอกเลยว่าโหดมากนะครับสีดำตัวนี้ นะครับ เอาไปเลย สองแสนเก้าพัน บาท สองแสนเก้าพัน บาทดาว หนึ่งหมื่น บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผมหกสิบงวดนะครับ สำหรับเซตเก้าร้อยนะครับหรือว่าคาวาซากิอีกหนึ่งคันครับนินจานินจาสามร้อยนะตัวนี้นินจาสามร้อยดาว ห้าพัน บาทเท่านั้นครับผ่อน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะหรือว่าอยากได้คาร์ดห้าร้อยซีซีแบบนั่งสบายๆครับกับตัวนี้เลย Benelli นะครับ Benelli ลีออนซิโนห้าร้อยซีซีสองสูบผมบอกได้เลยว่าอ่ากำลัง เหลือๆนะครับเหลือๆเลยทำความเร็วได้นะครับนั่งสบายตัวนี้เลย Benelli ลีออนซิโนห้าร้อยนะครับรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดาว ห้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สามพัน สามพัน บาทนะครับผมนะอีกหนึ่งคันแล้วกันครับก่อนจะจบ นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ครับผมปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันนะครับนะเดิมๆนะครับผมไม่มีล้มไม่มีแปะนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่เอ่อ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่หารถอยู่นะครับหารุ่นไหนอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนทักเข้ามาได้ครับผมบอกได้ว่ามีรถรองรับให้ท่านเลือกเยอะแน่นอนนะครับตั้งแต่ สามร้อยซีซี ยัน เก้าร้อยซีซี